สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาหาพวก ทุงทุงทุงใส่กางเกงใน
ไม่ใช่tungtungtungsahur นะครับ แล้วก็เพื่อนเขานะเขาเรียกอะไรนะ Italian Brainrot ใช่ไหม
ใช
โอเคตอนนี้กีตาร์ได้มาหาไปแล้ว5ตัวใช่ปะ
่
โอเคมาดูดิว่าเราเจอตัวไหนบ้าง
ใช่
Baloni lulilolli,
บาโลลีโนอะไรเนี่ย
Capibarello Cocossini.
ลีโลลีนี่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ
จริงใช่
โอเคเรามาดูตัวที่เหลือนะว่าเราจะเจอตัวอะไรอีกบ้าง
เฮ้ยตอนนี้ปลาเจอหรือยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่นะ
เฮ้ยอะไรมันลอยอยู่ข้างบนน่ะ
เราลองไปดูไหม
ลองไปดูดิแต่เราจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะเคยเนี้ยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นไปได้ยังไง
ไง ดู
ไหนอะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ล่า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 
โอ้เมื่อกี้กีตาร์ขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ขึ้นตรงนี้ไปเลยโอเคได้อยู่ได้อยู่ครับทุกคน
ใช่ แหละ
เฮ้ยบอมริโตบาดานิโต คือตัวอะไรอ่ะ
จริงวาลาลายิติติโตโบโต
คือ ยังไม่ค่อยเจอตัวที่แบบเรารู้จักเลยนะเฮ้ยตัวนี้คุณนักสืบเปล่า
ตอนนี้กัปตันรู้จัก
โบริโตแบนดิโต
อันนี้คุณกัปตันรู้จัก
อ๋อคุณกัปตันเขารู้จักใช่ไหม เฮ้ยแล้วคนนั้นเขามายืนเต้นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่ชาย ลีลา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 โอเคไปดูต่อเฮ้ย
เอ้ย
ไอตัวนี้อยู่ในกรงอะทำไงช่วยไม่ได้ว่ะทุกคน โอเคลองไปสำรวจที่อื่นดูบ้างลองปีนขึ้นแบบว่าพวก
น่าสง
ภูเขาดูดิ อยากรู้ว่าบนภูเขามันจะมีอะไรไหม
อันนี้อะไร
โอ้โหเด้งดึงโอ้โห เฮ้ยแล้วเขาเดินตามไต่อะไรกันนะกีตาร์
แต่บนได
ไต่บันไดเหรอแต่ทำไมเราไม่เห็นบันไดเลยอะ เฮ้ย
ไม่รู้นี่ไง
อ๋อบันไดล่องหนเหรออย่าบอก เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
มันมีบันไดล่องหนด้วยอ่ะโอ้แล้วตรงนู้นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
เฮลิคอปเตอร์เฮ้ย
เฮ้ยแล้วบนอะไรบนท้องฟ้าก้อนเมฆมีอะไรอ่ะเฮ้ยเราจะไปยังไงทุกคนตอนเนี้ย
บาวารี่โคโคดิโล
ใช่เหรอเฮ้ยแล้วข้างบนคือตัวอะไรเราจะเจอกับตัวอะไรหูยมันอยู่สูงมากทุกคน
เราใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหมโอ้โหใกล้แล้วเหรอทำไมมันโอ้โหดูดิ <laughs> เฮ้ยถ้าใครที่เป็นโรคกลัวความสูงอยากขึ้นนะเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ตัว
ไม่รู้โอเครีบเดินไปรีบเดินไป โอเคไหนดูดิเฮ้ยมันคือแมว
แมว
หัวแมวแต่เป็นปลาทุกคน
จริงมันคือตัว
เฮ้ยจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเร็ว
มันจะบอกมัน เขาไม่หลอกเรานะต้องกระโดด
ไม่หลอก โอเค
นั่นแหละ
อะไรเนี่ยทูลีโมหุยแล้วขาเป็นคนด้วยนะ
ทูเลไม่เราทูเลชีน่ะ
โอเคแล้วมันมี
ว้า
ระวังโอ้ย
พี่ชายทิ้งเรา
มันมีหลายโซนนะทุกคน
แล้ว
ไปทางอื่นบ้างไปทางอื่นบ้างดูสิ
นี่ นะเราสามารถส่อง
เฮ้ยตัวอะไรไปดูไปดูไปดูเร็วเร็วเร็วประตูคือตัวอะไรไม่รู้
ตอนนี้เราเก็บได้ประมาณ10 คนแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นทำไมสีไม่เหมือนกันอ่ะมันเป็นทางลับเปล่าอ้าว เฮ้ย
เฮ้ยล่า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 
ตัวอะไรอ่ะแปลกมากเลยครับทุกคน
ไม่รู้อ่ะ มันชื่อว่าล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 ่าเฮ้ย
ล่า เฮ้ยหมา
หมามันไม่โล
มันเป็นโล
อ๋อ
เฮ้ยหมาถังแก๊สหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยทำไมมันเหมือนหมาถังแก๊สมากเลยนะเนี่ย
จริงเฮ้ย
แปลกแปลกเอ้ย หุยน่ารักอ่ะตัวนั้นน่ะ
จริง
เฮ้ยอยากได้อะเราจะขึ้นยังไงดีทุกคน
นี่ไง ก็คือตรงนี้
โอเคปีนขึ้นไปสวย ระวังให้ดี
มันชื่อว่าตัวอะไร
ไม่รู้ดิเฮ้ยเป็นลูกของตาลาเลตาลาลาหรือเปล่า
เฮ้ยนู่น
เฮ้ยมีตัวแอบแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะดิ
เราส่องหาก่อน
ส่องนี้ส่องนี้
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ใช่หรอเฮ้ยไปดูไปดูไปดู
แล้วก็ช้างแต่มันโคตรจะไกล
ลองไปดูลองไปดู
เฮ้ย
ลองไปดู
เดี๋ยวนะ
หมีอยู่ในแอปเปิ้ล
เฮ้ยมันแบบที่หลบบัง
อ๋อเป็นรูเบอร์รีโตเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไร
กันบัง มันคือ
อ๋อนี้เอานี้เจอแล้วข้างล่างมันมีหลุมเมื่อกี้ต้า
หลุม
เฮ้ย ไปที่ไหนอะถ้ำหมอ
เดี๋ยวเขาวงกต
เอาแล้ว
พอเด
ออกดีกว่า ออกดีกว่า
ี๋ยวเวียนหัว
รู้สึกเริ่มจะเวียนหัวแล้วถ้าอยู่ในเขาวงกตนะทุกคนขึ้นมาในนี้ได้ไหม
เฮ้
เฮ้ยอะไร เฮ้ยตรงนู้นน่ะ
ยตัวอะไรอ่ะ
เพนกวินเหรอ ใช่เปล่าเฮ้ยตรงนี้เขามีให้ขุดด้วยเหรอ ขุดอะไรอะ ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขุดไปไหนกี
ไม่รู้อ่ะ
โอเคขุดไปเรื่อยๆ
อย่าบอกว่าขุดเรียงเขาวงกต
เฮ้ยเจอแล้วเอ้ยลิงจ๋อ <laughs> ลาวีโอลีแชมเปญซีนี่คุณแล้วตัวเขาเป็นอะไรเนี่ย
ตัวเป็นขนม
ตัวเขาเป็นขนมเหรอโหเห็นแล้วหิวเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ยมันมีขึ้นบันไดได้ขึ้นบันไดเฮ้ยเดี๋ยว
เห็น
นั่นน่ะ ไปยังไงอะ เฮ้ยจะตกไปตุยหรือเปล่าเนี่ยเอาดีเฮ้ยแล้วขากลับเราจะขึ้นได้เหรอกีตาร์
ทั้งแบบ
แฮกแมปเหรอ เอาดีเฮ้ยผมว่าไปทางนู้นแน่เลย ทางนั้นอะนี่มันมีให้กระโดดลงไปนะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะได้ไหมเดินลงไปตรงนี้ได้ไหม เอาดีเฮ้ยเฮ้ยน่าจะได้ว่ะทุกคนแต่ผมว่าอย่าไปเลยมันเสี่ยงโอเค
เสียงตายละ
เสี่ยงตายดิทุกคนโอเคอันนี้เราขุดดินขึ้นมาตอนนี้เราได้ทั้งหมด15ตัวแล้วนะครับ
15เหลืออีก
เหลืออีกเยอะอยู่นะโอเคใครได้เยอะนะพิมพ์มาบอกหน่อยอยากรู้ว่าได้กี่ตัว
อยาก
อะไรอะ
เดี๋ยวเราขอเก็บไว้ตัวนี้ก่อน
โอเคอันนี้คือนกอะไรอะ
นกอินทรี
นกอินทรี
ไม่ใช่มันคือเพนกวินเพนกวินใส่ลูกตา
อ๋อเพนกวินเหรอ โอ้โหใส่แว่นตาแล้วนู่นช้างเปล่า
ช้าง
เหมือนลูกช้างอะ
ลูกช้างใส่
ใส่อะไรอะลูกช้างมะพร้าว ช้างมะพร้าวโอเคโคโคฟันโตเอเลฟานโต
และเราจะไปหาไอ้ตัวนี้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิทุกคน
แม่ตาเล็ก
เฮ้ยแล้วเราก็ยังไม่เคยเจอเดี๋ยว เฮ้ย
<laughs>
ตัวอะไรอ่ะขึ้นไปดูขึ้นบันไดไปดูสิ
มันคือหมา
ผมอยากรู้มันคือตัวอะไรหมาด็อกเหรอ
หมาด็อก หมาด็อก
ฮะ
หมาร้อนฮอทด็อก
ฮะแล้วตัวเป็นอะไรอ่ะไข่หรือไก่หรืออะไรอ่ะ มีอีกไหมบนนี้มันมีหลายตัวป่ะ
เฮ้ย เขาไปหาอะไรกันตรงนู้น
เฮ้ยนี่ตัวอะไร หมีมันฝรั่งเหรอเพโรโซซาตาบาโรอีโกโลโซ ตัวอะไรวะเฮ้ยนี่
เฮ้ย
ฮิปโปรถแมคโคร
<laughs> คนน่าเกลียด
โอ้โห
แล้วเก่าด้วยนะ
ฮิปโป แล้วรถเก่าด้วย
แล้วอันนี้คืออะไรเห็นมันเป็นสมุดอะ
อ๋อสมุดดูว่าแบบว่าเราไอ้นี่ไว้ได้กี่ตัวแล้วโอเค
โอ้ แล้วดูดิมันมีกี่ตัวล่ะ
โอ้โหเยอะจัดเฮ้ยมันมีโซนทะเลทรายด้วยเมื่อกี้ผมเห็นเฮ้ยน่าไปตรงทะเลทรายนะทุกคน
เฮ้ย
หา
นี่
ชิมแปนซีเหรอ
ชิงเป็นสีจกกล้วยกาแฟ
ไม่ได้จกถ้วยกาแฟ <laughs> จิ้งจอกคาปูชิโน่เฮ้ยตรงนู้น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 ตัวอะไรอ่ะ
นั่นแหละไม่รู้
เฮ้ยตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่เนี่ยทุกคน
เฮ้ย
ฮะ คนหรือเปล่ามันกระโดดมันใส่ชุดนะดิเฮ้ยอันนี้เป็นแรดครับ
ปลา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 
เฮ้ยเราใส่รองเท้าดิ
จริง
คุณนะรองเท้าแบบนี้
จริง
โอเคแล้วตรงนู้นคืออะไรทุกคนเฮ้ยคือมันมีหลายโซนนะผมรู้สึกว่า
จะแดน
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนทะเลทราย
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
ฮะ อูฐตู้เย็น มันคืออูฐที่อยู่ในตู้เย็นครับ
นี่คืออะไร
ธงไม่รู้เอาไว้ทำอะไรอะ
อ๋อเราต้องเข้าแถวส่งชาติได้นะมา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยไม่ใช่เฮ้ยตรงนู้นผมเห็นไกลๆคือตัวอะไรไม่รู้เหมือนเป็นฉลามหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
โอ้
โถเอ้ยตาฝาดอะดิทุกคน
มันเป็นคน
มันเป็นคนนะเบอร์ไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ขึ้นมา
ขึ้นได้ไหมอ่ะมีทางขึ้นปะ ดูสิ ลองดูทางขึ้นทางอื่นดูซิมีหรือเปล่า
ยังไม่มีอ่ะ
เฮ้ยไม่มีทางขึ้นเลยเหรอเฮ้ยแล้วเราเฮ้ย
ตามมา
นั่นน่ะ
บาโลลีโลลีโลลี
คาปิบาร่าใช่เหรอไปดูดิเฮ้ยผมอยากไปโซนนู้นมากเลย
จริง
โซนอะไรน้ำแข็งเหรอหิมะเหรอ
แต่เราต้องเก็บไอ้พวกนี้ให้เสร็จก่อนเนี่ยผมอยากได้ไอ้ตัวนี้มาก
แต่ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนอะดิกีตาร์
จริง
เอ๊ลองไปดูเฮ้ยมันขึ้นเรือได้เหรอเอาดี
เรือย้อน
เฮ้ยถ้าเรือแล้วเราจะขึ้นไปตรง โซนที่เป็นหิมะได้หรือเปล่ากีตาร์ลองไปดูดิมันมีทางไปหรือเปล่า
นี่ไง
นั่นไงนั่นน่ะขึ้นเรือขึ้นเรือ เฮ้ยขึ้นได้จริงเปล่าเนี่ย ขึ้นดิ เอา เรือไม่ได้เอ้าตกมันว่ายน้ำไม่ได้
คิดว่ามันจะเป็นพื้นแข็ง
คิดว่ามันจะแบบโอ้โหแล้วเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงแรกเลยครับทุกคนโอเค
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปดูโซนผมอยากไปดูโซนคุณอยากไปดูโซนตรงไหนมั่ง
อยากไปเจอเนี่ยเรายังไม่ได้กินไป
ข้างบนนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวผมช่วยโอเคทุกคนตอนนี้เราได้ทั้งหมด
คาปิบาร่า
คาปิบาร่าเราได้ทั้งหมด24ตัวยังไม่มีอะไรเพิ่มตัวแบบแจ่มๆเลยนะขอขึ้นตรงนี้หน่อยสิ
20
โอเคเฮ้ยเรากำลังจะถึงโซนที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ เมืองนะถ้าในนั้นเขาเขียนว่ามันคือโซนเมือง เอา ขึ้นไม่ได้โอเคต้องขึ้นตรงนี้ โอเคตรงนี้คงป้ายเดี๋ยวนี่มันเด็กเหรอลูกตุงตุงหรือเปล่า เนี่ย
ถือของคน
มันคือลูกของตุงตุงหรือเปล่า
ใช่ลูก
ทารก tungtungsahur เขาบอกใช่ลูกตุงตุงจริงด้วย
อุ้ย ตัวเท่าเราเลยอะ
เออตัวเท่ากันเลยเป็นเพื่อนกันได้เลยเนี่ย หูอย่างไกล
มองไกลๆ
และอย่างไกลครับทุกคน
จริงเหรอ
ไหนลงไปโซนเมืองสิ โซนเนี้ยโซนเนี้ยเออไปทางนี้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 
นี่ แล้วเขาเก็บนี่ก่อน
อันนี้คืออะไรอะมะเขือเทศเหรอ
มะเขือเทศแท้
มะเขือเทศแพะแกะหรือเปล่าโอเคขึ้นไปนี่ไปดูโซนเมืองที่มีตัวอะไรมั่ง
จริง ตัวแหละ ถ้าอยากนั่งเครื่องบิน
อยากขึ้นเฮลิคอปเตอร์อะอยากรู้
จริงอุ้ย
โอเคไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ผมคิดว่าเออเฮลิคอปเตอร์มันน่าจะมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์อยู่นะครับทุกคน เอ๊ะแล้วเฮลิคอปเตอร์มันจอดอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นไง
ใช่เหรอไปดูดิไปดูไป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 
แฮ่ รถ
ไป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 
รถ
เอ้ยขึ้นน้ำพุได้ปะเนี่ยมันจะเด้งปะเนี่ยลอยฟ้าปะเนี่ย เฮ้ยได้ด้วย แคปปูชิโน่มันคือแมวครับทุกคน
แคป
แคปปูชิโน่โอเค ขึ้นไปดูซิทางนี้มีที่ขึ้นหรือเปล่า
นี่
มีเปล่าอะอะไรอะไม่เห็นมีเลย
เขากดแท็บ
อ๋อนี่บันไดบันไดบันไดครับทุกคน ไป ขึ้นบันไดไปดูซิว่าตรงนี้มันมีตัวอะไรอีกบ้างนะนี่ ไดโนเสาร์ทีเล็ก ทีเล็กขี่รถใส่แว่น VR ด้วย <laughs> เนี่ยฟูตูริโนไดโนเสาร์โอเค
ลองให้มันเป็นลูกของเราไหม
เออได้ลองดูดิไหนไหนไดโนเสาร์ในเมืองลงมาลงมา ลงมาลงมาเลื่อนเลื่อนเลื่อนเออไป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 อีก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 นี่แถวนี้นี่ไงโอเคให้มันเป็นลูกของเรา โอเคนี่มีไดโนเสาร์เดินตามด้วยกีตาร์ลองขึ้นสุดดิอยากรู้ขึ้นสุดเนี่ยขึ้นไปเลย เออขึ้นทางนี้นั่นแหละบันได สวยๆผมอยากรู้ว่าเฮลิคอปเตอร์มันจะจอดชั้นบนนี้เปล่า อยากรู้ไง ไปครับไปกันต่อครับ ขึ้นสูงเลยเออ เอ้าเจอเฉยเฮ้ย
เฮ้ย
แมวบอมบาลาดิโล
แมว
โอ้มันแอบอยู่เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
เอ เอ
ขึ้นไป อะไรอ่ะ
เนาะ
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลย Skibidi Toilet อะ
<laughs>
คล้ายๆเลยนะครับทุกคนตัวไกลๆอะ
จริง
อันนี้คืออะไรเด้งได้ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด้งได้แต่รอดูเฮลิคอปเตอร์ก่อนอยู่เฉยๆแล้วมองดูดิ ผมอยากรู้ว่าเฮลิคอปเตอร์มันไปจอดตรงไหนใครอยากขึ้นบ้างเอ้าเฮ้ยตรงนี้เราเก็บได้ไหมอะมันใกล้เราเปล่า เฮ้ยจะขึ้นยังไงอะ
มันเลยต้องไปลงข้างล่างอีก
ใช่เหรองั้นรอ
ใช่แต่เรานี่เรารู้แล้ว
เอ้าแล้วเราไม่รอเฮลิคอปเตอร์แล้วเหรอ
นี่ไง
คืออะไรอะ
มันคือ
จิงโจ้เปล่า
จิงโจ้ใส่
จิงโจ้ใส่อะไรอะ ฮะ
กระป๋อง
กระป๋องเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเราจะข้ามไปตรงนู้นได้ยังไงอะ โอ้ยถนนมันขาด มันไปไม่ได้ครับทุกคน
อ๋อเราต้องใช้เพชรไอ้นี่
อ๋อต้องใช้เพชรเหรอตอนนี้เรายังเฮ้ยข้างหน้าคือตัว กระรอกครับทุกคน
กระรอกเลโก้
กระรอกเลโก้เฮ้ยกระรอกตึกว่ะทุกคน
หนึ่งชั้น
วาโลวาลาบาลาคิดคืออะไรอ่ะ
เอ้า ไม่เห็นตัวสักตัวหนึ่ง
มันคืออะไรบาลาคิด
ไม่รู้อะบัลคิด
บาลาคิดบิดราคาคิดมากเหรอ
คิดมาก ซิกมาซิกมาบอยซิก มาบอย
sigma boy sigma บอกเฮ้ยตรงเราจะขึ้นตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
ลองดูดิลองดูดิหาทางขึ้นดิ
ดูผมดู
เฮ้ยอยากเก็บไอตัวเป็ดตัวนั้นน่ะมันเฟี้ยวดีนะครับทุกคน
กับจีบ
ไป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  ขึ้นไปขึ้นไป
ผมต้องดู
ไม่ได้หรือว่าต้องเข้าไปข้างในนั้นหรือเปล่า เออลองเลี้ยวดูดิทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่เนี่ยแถวนี้เปล่าขึ้นบันได ขึ้นบันไดแล้วแบบกระโดดลงมาป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยน่ารักอะตัวเนี้ยไอ้เต้าไอ้เต้า ลอสคาปูชิโน
มาให้มันเป็นลูกของเรานะ
่ โอเคเป็นลูกของเราเหรอ
ไอตัวนี้
อยากเก็บอยู่ใช่ไหมลุงหนวดเนี่ย โอเค ติดตั้งได้ไหมอุ้ยไม่ได้มันเลี้ยงได้แค่ตัวเดียวครับทุกคนมันเลี้ยงได้ทีละตัวงั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อนนะ โอเคป่ะโอเคแล้วกีตาร์จะเลี้ยงตัวไหนนะตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เป็นลูกของเรา
หุย เป็นลูกของเราตะมุตะมิมาก
จริงกำลังจะพูดเลย
ไหนไหนไหนมันอยู่ตรงไหนนี่ไงเฮ้ยเอาเลย โอ้ยตัวนี้เท่นะ
กราบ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 
เฮ้ยตัวนี้เอาเรื่องนะทุกคน
จริงอยากได้สกิบิดี้อ่ะ
เฮ้ยแล้วตรงถังขยะมีใครเดี๋ยวลุง
ลุงไปทำอะไรอยู่ตรง เราไม่ใส่กางเกงในด้วย
เฮ้ยลุงแล้วลุงเข้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ อยากรู้อ่ะลุงเป็นคนเก็บของเก่าเหรอ น่าจะใช่นะเหมือนลุงที่แบบเก็บขยะป่ะ
จริง
เดี๋ยวตอนนี้เราลองจะขึ้นอันข้างบนดูนะครับ
พูดทีน้ำลายออก
อ้าวน้ำลายกระเด็นเลยอ่ะพูดดังไปหน่อยนะครับ
จริง
นี่ขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นเลย33ตอนนี้เราได้ทั้งหมด33ตัว เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากรู้ มันไปตรงไหนเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนดูเฮลิคอปเตอร์ก่อนอยากขึ้นมากความใฝ่ฝันนะครับคืออยากขึ้นเฮลิคอปเตอร์เอ้า ลุงอยู่ตรงนู้นเหรอ แล้วตรงนี้ปีนได้ไหม
ลุงแก่ลุงแก่
ลุงแก่ลุงเฒ่าเฮ้ยตรงนี้มันมีที่ปีนอยู่กีตาร์ สวยดิ นี่ไงบันได เออปีนตรงกลางดิเดี๋ยวก็ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวติดอะไรอีกโอ้ต้องปีนฝั่งนี้ปีนผิดฝั่งแล้ว <laughs> เออนี่ฝั่ง
พ่อก็มั่วเหมือนกันให้ปีนตรงกลาง
โอเค นี่ได้แล้วเราก็ลังขึ้นไปอะไรนะบนเครนเหรอเค
คุย
รนยกของนะครับ เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยแล้วไหนอะมี brainrot แถวนี้ไหมครับถามเขาดิ
มีเวลาเดี๋ยวแถวนี้ไหมครับ
ลองหรือว่าข้างบนสูงๆป่ะ
ใช่
เราอาจจะต้องปีนระวังตกนะถ้าตกมาโอ้โหเริ่มต้นไกลเลยเฮ้ยนั่นไงมีตัวแอบอยู่
ด้วย
<coughs> มันคือตัวอะไร
คือตัวอะไร
ดูดิ เนี่ย
โอ้โค
ออกไม่ได้เหรอ
โคลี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 
ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ย
คือตัวอะไรไม่รู้ทุกคน
มันคือคาปิบาร่าไม่ใช่มันคือจระเข้ขึ้นบิน
จระเข้เครื่องบินเหรอแล้วเราจะขึ้นไปได้ยังไงอะ
เนี่ยแล้วก็
มันไม่มีทางไปดิ มันติดหมดเลย
เราก็แค่
hack map เหรอ หุย
ไม่มันมีทางเนี่ย
ใช่เหรอ
แล้วก็ไป
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยได้แล้ว
นี่
หูตัวนี้น่ายังโหดทุกคน เฮ้ยมันคือกิ้งก่าหรือเปล่า หูตัวนี้โหดจัดเลย
อุ้ยคุณเลิศดูฟัน
ฟันอย่างแหลมอ่ะเฮ้ยแล้วเราขึ้นไปบนนี้มีอีกปะฝั่งนู้นมีปะคิดว่า ฝั่งนู้นจะมีไหม
เราต้อง
อ้าวโถเอ้ยมีฝั่งเดียวเฮ้ยนี่เปล่าที่จอดเฮลิคอปเตอร์อ่ะ เนี่ยมันขึ้นเหมือนที่จอดเฮลิคอปเตอร์เลยเอาไง
จริงแต่เราขอไปเก็บ
ไปไหม ไปเก็บลุงก่อนได้
ไอ้ อ้าว
อ่ะโอ้ยขาแทบหักหัวเข่าแทบหลุด
โอ้
เฮ้ยตัวนั้นอะไรอ่ะ
ไอ้ ปัง
อะไรนะแรดขนมปังเหรอ
ใช่เราอยากเก็บสกิบิดี้โอ่งหากอยากสิงมาก
โอเคเก็บ
โอ้ต้องทำงาน
โอเค แป้งขนมหวานแรด
ดูดิเราเก็บไป
ดูหน้าเขาดิ โอเคขึ้นไป
ดูดิเรา
โอ้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เลย
จริง
โอเคยังขาดเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนนะ
จริงแบบเยอะมากๆ
ไป ขึ้นสูงสุด ขึ้นไป ไปครับ อีกนิดเดียว ตัวหายากตัวลุงนี่หายากไหมคิดว่า
ไม่ค่อยอยาก
ไม่ค่อยยากไม่ค่อยยากแต่ว่าตัวมันเท่ไง โอเคขึ้นไปบันไดขั้นสุดท้าย
ก็จะได้แหละ
ถึงแล้วอ้าวลุงสวัสดีครับลุงโห
โอ้โหตัวเดินตัวแค่นี้เองอะ
ลุงหน้ายังโหดอะ Skibidi Toilet เลโต้เลโต้
ทรงผมเหมือนพ่อจังเลยอะ
เฮ้ยเหมือนอะไรไหนอะ
แต่
ใช่เหรอโอ้โหลุงเขาแก่เกินไม่ตอนนี้ป้าอยากจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์กีตาร์เราจะทำยังไงดี
แล้วเราก็รอให้เฮลิคอปเตอร์มา
เดี๋ยวเราลืมอะไรนี่เราพลาดตรงนี้ไป เฮ้ยตรงนี้ปลดล็อกได้นะแต่ว่าเรา
22
220แต่เรามีแค่
แต่ เนี่ย
209เราเก็บไม่พอทุกคนผมคิดว่ากีตาร์ลองขึ้นตึกนี้ดูน่าจะมีตัว brainrot อยู่นะเพราะฉะนั้น
ใช่ มันมีเครื่องบิน
ใช่แล้วมันมีเครื่องบินด้วยไป
ปากแกอ๋อ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเคเอาขึ้นทางไหน
ติดกระจกโอ้โห เอาแล้วมันเข้าทางไหนอะ
ขึ้นทางไหน ลองวนดูก่อน
หาทางเข้าก่อนหาทางเข้าก่อน
นี่เหรอทางลับ
ไม่ใช่นี่มันคุณลุงอย่าไปเหยียบหัวคุณลุงเขาเกรงใจคุณลุงบ้างเขาแก่แล้วเขาเฒ่าแล้วเฮ้ยมี
วันนี้
เฮ้ยเอาดิ
ท งทงทงสวะทง
ไม่ใช่เข้าไปดู
Ta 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 ta.
ทาซาอุ
Sahur.
ซาอุระ <laughs> โอเคขึ้นบันไดได้ไหม
แล้ว
โหแล้วเท้าอย่างเหี่ยวครับทุกคนเท้าเหี่ยวเท้าย่นมาก
เราไปทางไหน
อ๋อนี่ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี่ โอเคไป
ทุกอย่างเป็นสีแดงหมด
อ๋อเขาตกแต่งเป็นสีแดงนี่ไง แล้วข้างบนมันจะมีตัวอะไรให้เราเก็บหรือเปล่าอยากรู้จังเลย
ไม่มี
มีไหมมีไหม
ไม่มีสักตัวหนึ่งนี่
ไม่มีเลยเหรอเฮ้ยเราจะไปตรงนู้นยังไงอะเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มากีตาร์รอก่อนรอก่อนรอก่อนดูดิ
เอ้า นู่นไง ไหน
เนี่ยมันไม่ได้จอดที่นี่เหรอ
ไม่
ดูดิผมอยากรู้อ่ะดูก่อนนะคราวนี้ขอดูก่อนอยากรู้ว่ามันจะไปจอดแวะตรงไหนอะ เอ้า ทำไมมันไม่มีที่จอดอ่ะ
จริงแล้วมันจะไปทางนั้นยังไง
เออมันก็วนอย่างเดียวเลยนะเนี่ย อุ้ยเข้าตึกนี้ได้ไหมเฮ้ย hack map ได้เปล่าเอาดี โอ้ hack ไม่ได้ทุกคนกีตาร์ลองขึ้นตึกนี้ดูดิ เร็วเข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันป้ายประกาศอะ ไอตัวนี้คือตัวอะไรอะ
โบโมนี่แล้วโคโคดิโล
โมโมดีโดคอคอดีโล
ไปเลยลองขึ้นที่เผื่อมีตัว
มีไหมอะคิดว่ามีไหม น่าจะมีนะครับทุกคน
ขึ้นขนาดเนี้ยกี่ชั้นเนี่ย
ต้องมีแหละต้องมีแหละหลายชั้นแล้วเนี่ยอ้าวนี่ไงหนึ่งตัวจัดไป ตัวอะไรไม่รู้นก เฮ้ยแล้วคุณดูตอนนี้เพชรเราพอแล้วนะคือเราสามารถ
เดี๋ยวนะพ่อ
อะไร
เมื่อกี้อะไรที่ได้เห็น
เฮ้ย นี่อีกตัวหนึ่งยีราฟส้มมีกล้าม
แต่ได้เห็นตัวหนึ่งนะ
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นไอตัวชิงเป็นสีบ้านานี้นี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เราต้องนั่นนี่ แล้วพ่อมา
ไหนอ่ะ
ไอ้ตาเล่นให้
ไหนลองเฮ้ยนั่นตุงตุง
เฮ้ย
เฮ้ยเจอตุงแล้ว
โอ้โห
ทุกคนในที่สุดโอ้โห
ตกใจ คนยาก
โอ้โหตุงตุงตุงซาฮูรา กว่าจะเจอพี่เขานะครับ
มาผมขอเปลี่ยนตัว
อ๋อคุณจะเปลี่ยนตัวเหรอโอเคไหนดูดิ
หายากสุดไหมล่ะ
เฮ้ยแล้วเราเป็นตุงดีไหมอะ ลองดูไหม ไหนอะตุงตุงอยู่ไหนตุง
มาเดี๋ยวผมดูให้
เดี๋ยวผมช่วยดูเดี๋ยวผมช่วยนี่ไง
นี่
เราเอาตัวเราเป็นตุงไหม นี่ไง
เฮ้ย ทุ่งทุ่งทุ่งใส่กางเกงตุ้ง
<laughs> ทุกคนตอนนี้เรากลายเป็น ทุงทุงทุงซาฮัวแล้วเดี๋ยวผมจะลองข้ามไปตรงนู้นดูก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอข้ามไปดูว่าตรงนู้นน่ะมันมีอะไรเพราะว่า
หลบหน่อยหลบทุ่งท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 ง
หลบพี่ทุงหน่อยเนี่ยเราจะเชื่อมได้ไหมดูดิเฮ้ยตรงนั้นมีเครื่องบินรบด้วย
หัว เฮ้ย
เอาดีทุกคนตอนนี้
แต่ผมอยากไปเก็บไอ้ชิงเป็นซีบานานี่นี่ก่อน
เดี๋ยวเราลองกดตรงนี้ดูก่อนนะ
โอเคมา
220เพชรเราพอแล้วลองดู
33
ฮึบ เฮ้ยนี่ไงโหแล้วดูตรงนี้ดิ
สงครามโลกเกิดขึ้น
รถถังพลิกคว่ำเลยครับทุกคน
สงสัย
เนี่ยอันนี้คือแบบฐานทัพนะโอเคผมคิดว่าตอนนี้เราเก็บได้40ตัวแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้เรามาเก็บตัวละครตุงตุงพวก brainrot อีกนะครับก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ไปแล้วนะครับเจอกันไป
โอเคบ๊ายบาย